คุณประภัสสร <coughs> ได้รับการขอร้องมาจากป้าแอดมินนะฮะว่า ช่วยหนูด่วนนะครับ ความจริงเป็นเวลาพักของลุง ก็ยินดีที่จะช่วยนะคะ คุณประภัสสรไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ความจริงเป็นความรู้สึกง่ายๆเล่นๆนั่นเองนะครับว่า รู้แล้วนะครับว่า ปวดเข่าปวดหลังบางทีปวดไปถึงเส้นถึงน่อง โอ้โห น่าเห็นใจครับ ชีวิตประจำวันไม่รู้จะอยู่ยังไงกินยังไง มันไปทั้งหมดนะในร่างกายเนี่ยครับ ฟังให้ดีนะครับ เสียงลุงเป็นเสียงที่มีความมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ฟังให้มันเกิดสองเสียงให้ได้ เสียงหนึ่งเป็นแกนเป็นแกนหลักนะแกนหลักเฉพาะเลย แล้วอีกอย่างมันจะเป็นคลื่น vibration เนี่ย ฟังให้ดีๆนะฮะ แล้วก็ขยับตามในสิ่งที่หนูว่าปวดตรงไหนก็เคาะแข้งขาว่าไปขยับคอเคอนะเกี่ยวพวกออฟฟิศซินโดรมซินโดรมพวกนี้มันจะไปหมดทั่วร่างกายเองนะครับขยับเองนะ ขยับค่อยๆหรือว่าแรงๆก็สุดแท้แต่นะครับพร้อมยัง ฟังเสียงให้ดีนะครับ เอาละขยับเลย แบบ เต็มเต็มร้อยเลยก็ได้ยกมือขึ้นลงอะไรพวกนี้อย่าเหนียมแต่เจียมเตี้ยมนะครับใส่เข้าไปติงตังติงตังให้มันบิดตัวซ้ายขวาต่างๆเป็นลิงไปเลยได้ยิ่งดีนะคะอาการปวดร้าวเนี่ยมันเสียงดังก๊อกแก๊กสุดซ้ำไปกระดูกสันหลังเนี่ยนะสังเกตให้ดีนะครับ เป็นไง หายใจยาว สูดเข้าไปลึกๆกลั้นก้มกระแมวท้องขยับตัวบิดตัวซ้ายขวาแล้วก็ยืดตัวตามแอนให้สบายๆให้มันเต็มที่ร้อยแปดสิบเลยประมาณนั้นนะให้มันแจ๋วไปเลยนะ นี่แหละเอาไปใช้ให้เต็มร้อยนะคะ คุณประภัสสรหวังว่าคงจะดีมากแล้วล่ะนะครับโอเคยังไงก็ตามทีถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามมาได้นะลุงบริการเสมอนะคะ Thank you very big หวังว่าคงจะดีเลิศประเสริฐสแมนแตนนะคะ